ครับผมสวัสดีครับมาแล้วครับมาตอนนี้เดี๋ยวจะพามาดูการประกอบแหวนนะครับ ว่าเราจะประกอบแบบไหนนะครับ แหวนกวาดลานแหวนน้ำมันแหวนกันไฟนะครับมาดูกัน การประกอบนะครับก็คือนี่แหวนลานครับ เราต้องนะครับวิธีการประกอบคือ จับลูกสูบขึ้นมานะครับแล้วก็คว่ำปากแหวนลงนะครับ เราต้องดูว่าปากแหวนนั้นไปทางไหนก็คว่ำลงครับ ใส่ไปเลย ครับเรียบร้อยนะครับ เราอยู่ข้างล่างนะครับปากแหวน โอเค นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆเด้อ โอเค แล้วมันจะมีแหวนสองตัวครับ ตัวนี้คือแหวนสองตัว เราสังเกตดูมันจะมีทางหนึ่งคมทางหนึ่งมนนะครับ เราเอาทางคมๆเข้านะครับ เราดูว่าปากแหวนอยู่ทางไหน แล้วก็ถักแบบนี้ครับไขว้กัน วับ แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ เอาอีกตัวหนึ่ง สลับทางกันนะครับเหมือน เสาเสื้อนะครับ เหมือนที่เราประกอบเข้ากับเสาเสื้อสูบนะครับ เห็นบ่ โอเคนะครับ มันจะไขว้กันฝั่งนี้ทางหนึ่งฝั่งนี้ทางหนึ่งนะครับ
โอ้ให้เพิ่นมาใส่อันนี้ให้
อันนี้แหวนตัวนี้มันจะมีสองตัวนะครับ
ฝากเพิ่นซื้อว่า
แหวนสองตัวมันจะมีตัวดำกับตัวขาว ตัวดำต้องอยู่ล่างนะครับ ตัวขาวอยู่บนต้องหันตัวหนังสือขึ้นบนนะครับ วิธีการใส่ก็แบบนี้ เห็นวะเห็นวะ นะครับ เอาแบบนี้นะครับง่ายๆเลย งับนี่ ต้องหันหนังสือขึ้นข้างบนนะครับ เหมือนอย่างตัวนี้อันนี้คือแหวนกันไฟ หนังสือก็อยู่บน นี่ดูทันไหมครับ แหวนลานจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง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 กากบาทนะครับ เอาแบบง่ายๆโอเคครับผม